สวัสดีจ้า มาเปิดคลิปกันที่ ป่าเห็ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้คุณแลมโบ้ชวนเข้าป่าจ้ะ เพราะว่าอากาศเปิดอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงได้มั้งคะ <laughs> เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ พาพี่น้องฟินๆหรือเปล่านะคะ ในบรรยากาศก็คือ อยู่ที่ 3 องศานะคะ เรามาเริ่มกันตรง ป่าสนที่เราเคยเก็บ ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยว <coughs> อ๋อ นั่นไงคะ เห็นแล้วจ้า โห พี่น้อง เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วจ้ะเนี่ย โอ้โห ขาช่างยาว อู้ งาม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  นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขายาวมาก มีหลายจุดเลยพี่น้องจ๋า โอ้โห พบกันในป่าเห็ด วันนี้เป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนจ้ะ เราจะลงคลิปให้ชมในวันที่ 29 นะจ๊ะ เพราะว่าคลิปก็เราจะต้องมา ตัดต่อกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ ผักกาดหอม ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ที่อวยพรให้คุณแม่หาย เป็นปกติไวๆนะคะ ตอนนี้ท่านก็ดีขึ้นนะ เพราะว่า น้องเบียร์ก็กลับกรุงเทพ ลูกชายคนโตกับแฟนก็ดูแลยายแทน ขอบพระคุณมากมายค่ะกำลังใจล้นหลาม วันนี้ก็ดีใจมาก ที่มีโอกาสได้พาพี่น้องเข้าป่าเห็ดอีกจ้ะ ทักทายพูดคุยกันเนาะ โห คุณเลมโบ้น่ารักมากเลย จากที่วันก่อนแกไปซื้ออะไรรถมาแกก็เข้าไปทำรถ ทำรถเสร็จแกก็ถามว่าที่รัก จะลองเครื่องลองรถน่ะ <laughs> จะไปด้วยไหม เดี๋ยวไปลองทางป่าเห็ด โอ้โห แต่งตัวแทบไม่ทันพี่น้อง ดีใจมากดีใจมาก แต่ว่า มันจะมีแสงให้เราเก็บได้ไม่นานนะ เพราะว่าอากาศมันมืด คือในฤดูหนาวของประเทศสวีเดนมันไม่มีแสงอาทิตย์จ้ะ อากาศมันปิด เสียงลมจ้ะ โอ้ทำเป็นเล่นไปจ้ะ วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่ โอ้โห พี่น้องจ๋าดูบรรยากาศก่อนจ้ะ ได้ยินเครื่องบินไอพ่นบินอยู่ด้านบนน่านฟ้า หวังว่าคงไม่ใช่เครื่องบินรบ <laughs> โอ้โหดู ค่ะ โอ้ย ขาสวยขาสวย ค่ะ 2-3 วันมานี่ก็มันมีเรื่องคิดมากเนาะ แล้วก็ต้องคุย กับ ลูกกับครอบครัวค่ะนอนดึก ก็เลยคิดว่าวันนี้อยู่บ้านดีกว่า ตั้งใจว่าเดี๋ยวทำอะไรทานอร่อยอร่อยพอพ่อบ้านเปิดทาง โกยแนบเข้าป่า เพื่อจะพาพี่น้องมาฟินๆในบรรยากาศแหละจ้า โหฟินมากจ้ะทุกคน ดูค่ะ มอสเขียวแบบว่าสดชื่นมากๆเลยอะ่ะ คนเก็บเห็ดก็สูดอากาศบริสุทธิ์ สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ ได้เก็บเห็ดให้พี่น้องชมด้วยนะคะ คนชมคลิปก็ขอให้ เก็บ ความสดชื่นเอาไว้นะ ให้มีความสุขไปตามจินตนาการจ้ะ เพราะว่าอีกไม่นานเราจะไม่ได้พาพี่น้องเข้าป่า เห็ดหิมะมันจะ มาหนาวแล้วก็ปกคลุม ไปมากกว่าที่มันผ่านมานะ ก็มี FC ถามว่า หิมะหมดไปแล้วเหรอยังไม่หมดนะมันแค่เพียงเริ่มต้นเท่านั้นจ้ะ คือตอนนี้อยู่ในระหว่างเดินหานะคะ มองเห็นพี่โบอยู่ไกลลิบเลยเพราะว่า แกอยู่นอกถนนนะ เข้ามาในป่าไม่ได้จ้ะไม่ได้มีทาง มีแต่ทางของรถไถจ้ะโอ้ย แสงจ้า แสงอริยธรรม โอ้ยเหมือนภูเขาสวรรค์เลย สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตีนเขานะถ้าเราขึ้นไปบนภูเขาแสงก็อาจจะสวยกว่านี้เยอะจ้ะ สุดยอดสุดยอดโอ้โหปาทิโทแสงแสง โอ้ยพี่น้อง เห็ดของเราเห็ดของเรานี่ได้แล้ว จ้าพี่น้องรีบเก็บเห็ดก่อนที่แสงจะไม่มีให้เรา มองเห็นเห็ดเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ แสงสุริยาจะลาเหลี่ยมโลก ลมเย็นไพเอ็นไว้โยก ลมโชยโบกพัดพริ้วริ้วมา อุ้ยกรอบนังกรอบกรอบเลย ยังมียังมี เอา ครึ่งหนึ่งเอา โอ้ย กรอบกรอบกรอบ แสงเห็นเห็ด โอ้ย ตะลิ่งน้อยคอยรัก ขายาว เอา <laughs> อุ้ย เก็บจะเก็บ เก็บไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวหิมะมาแล้ว ไม่ได้มีรีวิวการเก็บเห็ดให้พี่น้องชมอีกแล้ว เอ้า เดินไปเดินมา มาทะลุตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ โห มีเยอะ มีเยอะ ลมพัดเย็นวืดวืดวืด <laughs> คุณเลมโบ้เลื่อนรถตามจ้ะ ก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับคนที่มีศีลเสมอกัน ชอบป่าชอบเขาเหมือนกันจ้ะ ชอบชีวิตกับธรรมชาติ อ้าว มืดแล้วพี่น้อง จอใกล้ๆก็ดูสว่างนะคะ มองรอบนอกแล้วมืดจ้ะ แต่ดีที่พี่โบมาด้วยนะคะ เริ่มมืดแล้วมืด เห็ดยังมีนะคะ เห็ดยังมี ค่อยๆเล็มไป เสียงหมาเห่าจ้ะ มืดๆแบบนี้นายพรานก็ออกล่าแล้วมั้งคะ แต่ไม่เป็นไรคุณเลมโบ้อยู่ ดูสิ เห็ดยังมี โอ้ย แต่เริ่มจะมองไม่เห็นสีเห็ดอีกแล้ว ดูค่ะ คิดว่าจะเลี้ยวกลับไปหาพี่โบ้แล้วยังมีเห็ดอ่ะ มีเห็ดให้เก็บ แสงจ้า ขอแสงหน่อย เก็บไปเก็บมาได้แจ๋วได้จุอยู่นะ มองเห็นพี่โบ้ไหมคะ จอดอยู่ในจุดเดิมแหละ คราวก่อนนู้นที่แกเดินกระเพกกระเพกมาหานะจ๊ะ การจะเดินสำรวจป่าต้องสำรวจในช่วงใบไม้ร่วงแบบนี้นะคะ เราจะไม่กลัวป่า เพราะว่าจะมองเห็นทะลุปรุโปร่งเลยจ้ะ นี่นะพี่น้องเห็ดน่ะ พอได้แกงนะคะ พอได้แกงอยู่จ้า นี่ค่ะ เป็นทางลัดเลาะเข้าบ้านนะคะ มืด โอ้ fin ljus älskling ค่ะ นี่ แสงสวยจ้ะ อันนี้ทางม้านะคะ ถนนทางป่าก็จะบอบช้ำนิดหน่อยเพราะว่ามีรถลากไม้เข้ามาจ้ะ อ๋อ การคือ แกบอกด้านซ้ายนี่พอจะมีเห็ดไหม บอกว่าก็น่าจะมี แกก็อยากจะให้เก็บเนาะ Det är fint ljus. Solnedgång eller? สวย พระอาทิตย์ตกดินนะคะ Solnedgång ตรงนี้จำป่าตรงนี้ได้ไหมคะพี่น้อง ที่หอมบอกว่ามาทีไรฝนตกทุกทีจ้ะ Stanna lite, älskling. Ska plocka. ตรงเนี้ย ตรงนี้จะมีเห็ดดำอยู่จ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินลงไป อ๋อ Stanna här, älskling. จอดตรงนี้แหละที่รัก เดินป่าเยอะ ต้องเปิดประตูรถเลย เพราะว่าร้อนเลย <laughs> แต่ว่าคุณแลมโบ้เขาบอกเขาหนาว แต่เราร้อน เพราะว่าเราเดินออกกำลังกายไงคะ ตรงเนี้ยค่ะจะมีเห็ดดำให้เราเก็บทุกปี ก็ต้องดูดีๆ เนาะ เพราะว่าใบไม้เขาสีน้ำตาลจ้ะ แต่ก็เก็บไปสองครั้งแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะโผล่ใบไม้ขึ้นมาให้เห็นหรือเปล่าจ้ะ ช่วยกันหานะ ไม่มีจ้ะ ไม่มีก็ขึ้นรถเนาะ <laughs> Inga svar, älskling. ไหน ไม่มีเห็ดตรงนี้ Vi åker hem. Tack för skjutsa mig. <laughs> ขอบคุณที่ขับรถมาให้ เข้าบ้านมาแล้วนะคะ เลือกเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้คือของวันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือของเมื่อวานจ้ะ หอมจะเก็บอันของเมื่อวานนี้ไว้ให้คุณแลมโบ้ เพราะว่าคือเราแช่ตู้เย็นไว้แล้ว อันนี้มันยังเปียกใหม่ๆ อยู่ หอมก็เลยจะพาพี่น้องมาแกงเห็ดซดน้ำแกงร้อนๆ เพราะว่าอากาศหนาวๆ จ้า มาตั้งน้ำแกงจ้า เป็นหม้อที่เราซื้อมาจากร้านขายของเก่านะ เห็นไหมเอามาขัดซะ สวยเชียวเพราะว่าต้องการหม้ออลูมิเนียม เกลือจ้ะซันนะคะ ไม่มาก บอนเปรี้ยวจ้ะราบาเบอร์ ซีทูนแกรดตะไคร้ค่ะ ชิลีพริกนะคะ พริกในสวนของเรานะจ๊ะ น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลานิดนะคะฟิชซอสฟิชซอสชูรสจ้า เห็ดดำนะคะ วันนี้จะแกงเป็นเห็ดสดนะ เพราะว่ามันไม่มากจ้ะ เมื่อกี้ลืมเปิดไฟ เห็ดดำไปแล้วนะ หอมก็จะเสริมเห็ดผึ้งหวานหรือว่าค่อนหยวนนะคะ เป็นเห็ดสดนะ เห็ดสดที่เราออกจากตู้แช่เราจะต้องรีบเอาให้สุกเลยค่ะ เราจะไม่เอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องแล้วให้เขาละลายแบบเมือกๆแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเห็ดสดจ้ะ เราจะใส่สกรวตหรือว่าซูกินี่นะคะ หอมก็แอบปาดเขาดูก่อน เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่วันที่ไปเยี่ยมแม่ย่านะคะจำได้ไหม จากนี้เราก็ใส่ซูกินี่เลยจ้ะสกรวตสกรวตนะคะ ดีผ่อนไฟไว้นะคะ เราได้หม้ออลูมิเนียมแบบทำแกงเดือดๆให้พี่น้องได้ชมแล้ว เราก็ใส่หอมนะคะเลิศเลิกในสวนของเราค่ะ ชิลลี่ก็คือเอาเป็นลูกโดดไปเนาะสีเขาจะได้ตัดกันจ้า เขียวดำเหลืองแดง ชิมละทีนี้อ่อนเค็มไปนิดนะคะ น้ำเห็ดเขาออกอีกเนาะใส่เค็มไปนิดหน่อย เพิ่มน้ำปลาร้าไปนิดนึง Ska laga mat eller älskling? ถามว่าที่รักคุณกำลังจะทำอาหารเหรอเขาบอกว่าหยอคนละ
Oj, oj.
โอ้ยโอ้ยสวามกรีตะสวามกรีตะแกงเห็ดจ้า ชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องให้อร่อยในหม้อเลยจ้ะ โอ้ย ได้แล้วอู้รสหวาน หวานเห็ดเห็ดผึ้งหวาน นี่นะคะ เป็นดอกหอมที่เราเก็บไว้ในสวนของเรานะคะ ดอกหอมแล้วก็ใบหอมด้วยนะนี่ปี67จ้ะดอกหอมในสวนเรานะคะ จากนั้นก็จะใส่ผักชีลาว หรือว่าดีนนะคะนี่จ้ะ ปิดไฟเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้แกงเห็ดแบบสีสันน่าทาน จาก หม้อ ใบใหม่ <laughs> แต่ว่าเป็นหม้อเก่าจากร้าน นี่หม้ออลูมิเนียมอ่ะ โอ้ปิดไฟไปแล้วยังเดือดอยู่เลย เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟไปพร้อมๆกันนะ ลักษณะนี้นะคะต้องการคือหม้อปากบานๆเวลาเราทำอาหารแล้วจะมองเห็น กว้างๆจ้ะ ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ โอ้ มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานข้าวด้วยกันอ่ะเดี๋ยวซดให้ชมก่อน ตอนที่สีสันมันน่าทานเนาะพอหันมา ดูหน้าแม่ครัวอาหารเราก็จะจืดทันที อร่อยมากอ่ะ หวาน หวานอร่อยมาก มาจ้ามาทานด้วยกันจ้า ไปเก็บด้วยกันก็มานั่งทานด้วยกัน พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้แบบว่ามันหอมมาก อร่อยจริงๆ ชอบทานกับสกวตหรือว่า ฟักทองอ่อน พาเก็บพาแกงพากิน เดี๋ยวเห็ดผึ้งหวานแล้ว คุณลุมโบถามว่า ที่รักทำอาหารเสร็จแล้วมานั่งทานด้วยกันหรือเปล่าได้ดูทีวีไปด้วย หอมบอกว่า ขอทานในครัวนะได้ปิดคลิปในครัวเพราะว่าไฟมันสว่าง เห็ดผึ้งของเราจ้ะ หอมผักชีหอมผักชีลาว เผ็ดนะสะอึกจ้ะ เสียงคุณเลมโบ้ทานอยู่จ้ะ เป็นอาหารกระป๋องนะคะ เลมโบ้ทานอาหารกระป๋อง เขาเรียกว่าคือเหมือนลูกชิ้นปลา วันนี้ทานกับข้าวสวยเข้ากันดีดีเด้อพี่น้องจ๋า หอมแดงในสวนเรา ดอกหอมก็ในสวนเราจ้า ผักชีลาวก็ในสวนเราจ้า เห็ดก็เก็บมาเอง <laughs> เป็นแก้วกาแฟ ใส่น้ำอุ่นนะคะ คิดถึงเจ้าของคนให้เลยค่ะ พี่น้อยกับคุณโทรี่นะคะ นำไปมอบให้ผักกาดหอมตอนที่ไปอยู่บ้าน กระท่อมน้อยบ้านเช่ากลางป่าจ้ะ เหมือนกับเอาไปมอบให้ คนไร้บ้าน <laughs> ไม่หรอก <coughs> พี่เขาบอกว่า เอาไปขึ้นบ้านใหม่ให้น่ะ มีแต่คนรักจ้ะ โอ้ย ว่าจะทานให้ชมนิดเดียว วางช้อนไม่ลงอีกแล้ว <coughs> ตอนแรกว่าจะเอาช้อนเขียวแม่มาตัก กลัวมันไม่เกิดเอฟเฟกต์จ้ะ พ่อบ้านขูดช้อนดังก๊อกก๊อก ใส่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่ต้องต้มไม่ต้องลวกก็ได้จ้ะ น้ำปลาร้าหอมมาก <coughs> อร่อยจ้ะ ตอนแรกหอมว่าจะทอดปลาส้ม ลงมาแล้วก็มานั่งทานด้วย มันจะคลิปยาวไปจ้ะแต่ถ้าได้ปลาส้ม โอ้จะเข้ากันมากเลยจ้ะ คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าพาเก็บ พาแกงแล้วก็ พาชิมเนาะ ค่ะคลิปนี้หอมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผักกาดหอมและครอบครัวแล้วก็ที่ร่วมอวยพรให้กับแม่ของผักกาดหอมให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพรใดที่ท่านให้มา ก็ขอน้อมรับเอาไว้ด้วยความขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงได้รับพร อันประเสริฐไปพร้อมๆกันนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ